แอฟปีใหม่ร่วมงานวันเกิดคุณปู่ไพวงษ์พร้อมสงกรานต์มายด์ ทุกปีในงานวันเกิดคุณปู่ไพวงษ์แอฟทักษอรจะพาลูกสาวน้องปีใหม่ไปหาคุณปู่ไพวงษ์ตลอด และในปีนี้ก็มีลูกๆหลานๆมารวมตัวกัน พร้อมหน้าพร้อมตา โดยแม่แอฟและน้องปีใหม่ก็มีเค้กน่ารักน่ารักมามอบให้ด้วย ซึ่งในเค้กนั้นเป็นรูปของปีใหม่แม่แอฟและคุณปู่ จากภาพที่เคยถ่ายร่วมกัน โดยแม่แอฟได้เขียนแคปชั่นอวยพรว่ากราบสุขสันต์วันเกิดคุณปู่ที่เคารพรักค่ะทำเอาชาวเน็ตต่างประทับใจเมื่อได้เห็นภาพของแอฟทักษอรและสงกรานต์รวมไปถึงไมค์ณภัสสิได้ร่วมเฟรมกันเป็นครั้งแรกในงานวันเกิดของคุณปู่ไพวงษ์ช็อตนี้ดีต่อใจจริงๆค่ะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆสำหรับมิตรภาพของแอฟสงกรานต์ที่ต่างคนต่างก็เริ่มใหม่กันแล้ว แต่ก็ยังมีน้องปีใหม่เป็นโซ่ทองคล้องใจของทั้งคู่ ที่ช่วยกันทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีด้วย ซึ่งก็มีคอมเมนต์จากแฟนๆอาทิขอให้คุณปู่มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แม่แอฟสวยน้องไมค์ก็น่ารักชอบทั้งสองเลย ว้าว เปิดตัว คุณแอฟเก่งมากนะคะ เป็นต้น ขอบคุณค่ะ